เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร แจ้งบันทึกการประชุม ซึ่งระบุมติการประชุมสภาอย่างเป็นทางการ ในการโหวตนายกรัฐมนตรีตามข้อบังคับ หนึ่งห้าหนึ่ง โดยระบุที่ประชุม เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีมติเห็นด้วยกับการไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาซ้ำ สามร้อยเก้าสิบห้า เสียง ไม่เห็นด้วย สามร้อยสิบเจ็ด เสียง งดออกเสียง แปด เสียง ไม่ลงคะแนน หนึ่ง เสียง เมื่อเจาะลงไปที่ สามร้อยสิบเจ็ด เสียงพบว่า แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งมี สามร้อยสิบเอ็ด เสียง ไม่นับรวมนายพิธาที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ซึ่งพบว่าลงมติ สามร้อยเก้า เสียง หายไป สอง เสียง โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทา ประธานรัฐสภา ไม่ปรากฏผลการลงมติ คืองดออกเสียงในฐานะประธานรัฐสภา และพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ไม่ปรากฏผลการลงมติ นอกจากนี้ยังพบว่าใน สามร้อยสิบเจ็ด เสียง มีเสียงสวโหวตให้สามารถเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้ แปด คน ซึ่งเป็นสวในกลุ่ม สิบสาม คนที่เคยโหวตให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนผลโหวตการลงคะแนน สามร้อยเก้าสิบห้า เสียงที่เห็นว่าไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาซ้ำ เป็นเสียงของอดีตพรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่ลงมติไปในทิศทางเดียวกัน ได้แก่ พรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติพัฒนากล้า พรรคครูไทยเพื่อประชาชน พรรคท้องที่ไทย พรรคประชาธิปไตยใหม่ที่ลงคะแนนไม่มีแตกแถว ยกเว้นนายชวนหลีกภัยและนายบัญญัติบรรทัดฐาน สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ที่ลงมติงดออกเสียง ทั้งนี้เสียง สามร้อยเก้าสิบห้า เสียงที่ไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาซ้ำ เป็นเสียงสว สองร้อยสิบ คน โดยที่ผู้นำเหล่าทัพคือพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรส ผู้บัญชาการทหารอากาศ พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหม ก็ลงมติเห็นด้วยไม่ให้เสนอชื่อซ้ำเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีสวอีก ยี่สิบสาม คนที่ไม่ปรากฏการลงคะแนนใดๆ อาทิ พลเอกฉัตรชัยสาลิกัญญะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกดำรงพันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก นายอุปกิตปางจริยางกูล นายอนุศักดิ์คงมาลัย และนายประพันธ์คุณมี